เอาล่ะทุกคนวันนี้พี่โอกลับมากับ map นี้นะครับ Rider-World และทุกคนกำลังอยู่กับ Awake นะครับ อย่าลืมเด็กดีต้อง Subscribe ไลค์แชร์กันได้ด้วย กดกระดิ่งดิ้งด่องกันด้วยล่ะ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นข้างล่างนะครับ ก็กดตามนั้น หวัดดีทุกคน นี่คือโลกของไรเดอร์ใช่ไหม แปลงร่างเฮชิน ดีดีเคด นี่ยอดเวลา E อ่ะกดขออะไรไม่รู้อะมีท่าอะไรบ้างไหนดูก่อน อันนี้ฮิวกด C V ก็ฮิว F F กดอะไรเนี่ย G อะไรเนี่ย เอาละครับกด1ปิ้ง เฮ้ยทำไมฮิวเดียวอะ ใจเย็น เฮ้ยทำไมฮิวเดียวอะ โอเค นี่โอ้โห ไม่ดาบมาแล้วอ้าวนี่มันสอนนี่ เฮ้ย หวัดดี แกมันคาเมนไรเดอร์อะไรเนี่ย เจ้าสัตว์ประหลาดเหรอ หรือแกเป็นใครสูญเสียไรเดอร์ แกมันใครกันแน่ เอ้ยยา นี่โอ๊ยอะไรเนี่ย นี่แน่ อ๋ออุ้ยมันบล็อกมันมีบล็อกมันมีบล็อก นี่ F แล้วก็บล็อกอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยนัวนัว โอ้ย พัวพัวพัวนี่ นี่แน่ ทำไม่ได้ โอ้ย ท่าอะไรได้บ้างเนี่ย ตายเถอะอ๋อ เรียบร้อย นี่ อ๋อ กดคลิก คลิกนี่คลิกขวามันจะปล่อยพลัง นี่แน่นี่แน่ โอเคเข้าใจละ มา มาร์คไรเดอร์ดิเคด นี่รู้จักเข็มขัดฉันไหม ดังพอตัว ฮึบเอาละครับบึ้ม ท่าอะไรก็ไม่รู้แหละ โอ้ปิดกั้นปิดกั้นป้องกันนี่แน่เกาะแตกไปซะเด็กดี ช็อตไปซะ นี่ นี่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 ยิงและเทะ บึ้ม โอ้ ท่าอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อะไรเนี่ย you receive 1 scrap หวัดดีฉันคือดีเคด ฟึบแปลงร่างกลับ มาเป็นคนปกติ ซึ่งมาต่อยกันดีกว่า มา เฮ้ยโอ้ย ริวคิเหรอ มาร์คสไลเดอร์แปลงร่างก่อน นี่ระหว่างแปลงร่างจะไม่โดนอะไรเอ้ยท่าอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรโหด โหเลเวล7เลยเหรอ โหดร้ายเจอกันหน่อยมาร์คไรเดอร์ต้องเจอกันหน่อยอุ้ยแจ๋ว อุ้ยอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ยเฮ้ย ไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วอะ หายตัวได้เหรอ นี่เนี่ย นี่เนี่ยมังกรใช่ไหมนี่ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย โอ้พลังตั้ง700โอ้โหเต็มเต็มโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บลูกนี้เจ็บ เจ็บครับเจ็บครับ มาร์คไรเดอร์ริวคีเหรอ โอ้ยแย่แย่ผมแย่ผมแย่ นี่แน่ นี่เจอท่านี้ โอ้ย นี่เจอกันหน่อยมาร์คไรเดอร์ เฮ้ยหนีครับโอ้ยเต็มเต็ม โอ้ยหลบได้ ถือว่าไม่โดน อ้าว ครับพลังมันเหลือ200กว่า ผู้ใช้มังกรก็คือ มาร์คไรเดอร์ริวคินั่นเอง ปล่อยไปต้องชนะให้ได้อะไรเนี่ย ผัวเฮ้ยหนีปุ๊บ บึ้มโอ้โหเกือบไปแล้ว ถ้าเตะมันอันตรายนี่แน่ ยูริซิฟดากอนแฟงเขี้ยวมังกร จัดว่าแจ๋ว นี่คืออะไรอะ You travel must be นี่คืออะไรอะ อ๋อ มีส่งตุ๊กตุนนิดหน่อยกลับบ้านก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนในบ้านมีอะไรบ้าง ทำไงเดีย Quest Line 1 นี่คืออะไร Reputation Shop คืออะไรวะ นี่มีออกกำลังกายด้วยเหรอ ที่เก็บของ ไหนลองคุยสิ หวัดดี เฮ้ยท่าเท่ เฮ้ยกดอะไรเนี่ย อ๋อคุยตรงนี้เหรอ คือคุยยังไงอะ เอาละครับมาคุยไม่ได้ก็ไม่คุย จะเล่นกันใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่ อ๋อตีกันไม่ได้ พวกเดียวกันตีกันไม่ได้ เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรกันครับทุกคน การแข่งขัน ออกจากบ้านดีกว่า อะไรเนี่ย เจอใคร นายเป็นใคร เฮ้ยนั่นไง มาเลยเด็กๆอ๋อตอนนี้พลังเราไม่มีแล้วนี่นาสแลช สุดยอดอ๋อตอนนี้เราใช้ท่ากด E ได้แล้ว อ๋ออุ้ย แย่ละอ๋อมันต้องใช้เหมือนมานาอยู่ นี่แน่โอ้โหโอเค ถือเป็นท่าฟันยับบัวผันฟันยับ มาเลย อุ๊ยโดนเตะตูด ไอ้ยะ ไม่ยอม อ๋อ ผัวเขาให้ นี่แน่ยิงให้ช็อต หวัดดี ทุกคนขึ้นระดับไปเรื่อยแล้วตอนนี้ เอาละครับ กดขอคืออะไร เฮ้ยกดขอคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงกด R นี่เอง นี่ยิงรัวยิงรัวโอ้โหทำได้ นี่ฟันยับ มา จัดว่าแจ๋วระดับปัจจุบันคือ4เลเวลยังอ่อนอยู่ โอ้ยฟันยับ เฮ้ยไอ้ยะ นี่กระจุย บอกได้เลย ฉันคือดีเคดนี่เองฮ่าฮ่า ฟันยับ ชัวเรียบร้อยฮะ จบข่าวหวัดดีจุดตรวจ โอเค ยังไม่มีอะไร อีกสักตัวเป็นไง ถือว่าเก็บเวลไว้เรื่อย มาดีกว่า โอ้โหเต็มที่ ผัว combo แสนอร่อย ชัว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 นี่ โหมันเก่งๆด้วยเก่งๆนี่เจอท่าอย่างนี้หน่อยเป็นไงล่ะ นี่เกิดมาก็เป็นดีเคดเลย ตัวอื่นไม่มีนะตอนนี้ เอาละขอแปลงร่างธรรมดาไปต่อยมันดีกว่า โอ้โหเอาคนมาต่อยกับมาร์คไรเดอร์ สุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะ โอเค จัดว่าแจม เอาละครับขอแปลงร่างโชว์ปุ๊บใกล้ๆกดแปลงร่างนี่ คาเมนไรเดอร์ปิ้ง สุดบอกได้เลยว่าสุด สุดจัดประหลัดบอก มาเลย นี่อะไรเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรไม่ได้เหรอ นี่คืออะไร โพะพระโพะพระโพะพระคุยได้ไหม ไม่ได้คุยอะไรก็ไม่ได้มันไม่ยอมคุยกับเรา ไปลุยนู่นเลยดีกว่าทุกคน ตรงนี้น่าจะยากขึ้น นี่อะไร คุยกันหน่อยดิเพื่อน ไม่คุยกันอีก คุณไม่สามารถใช้การกระทำที่นี่ตอนนี้ได้ ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยไง ไม่ทำก็ได้งั้นไปลุย นี่แน่ combo นี่ จัดไปอุ้ยใช้ได้ จัดว่าใช้ได้ แต่ยังไม่พอดี เพราะนายยังไม่ดีพอ จัดไปโผผาโผผาเจอ combo ไป มาร์คไรเดอร์ดีเคดอยู่แล้ว โอ้โหมันป้องกันป้องกันป้งเป้งป้งเป้ง เสียงยังกะกะละมัง ฮึบผัวพระผัวพระนี่แน่ โห combo นี่เป็นไงละจุกเหมือนกัน ตอนนี้เลเวลขึ้นบ้างไหมผัวพระผัวพระ ท่า combo เรียบร้อยฮะ ไปไหนต่อได้บ้าง ตรงนั้นมีอะไรครับ ขอดูหน่อยได้ไหม เอาละมาถึงตรงนี้เฮ้ยตัวดำตัวอะไร เฮ้ยนายเป็นใครอะ เฮ้ยโอ้ยไอ้เจ้าลูกกระจอกนี่เอง เฮ้ยลูกกระจอกที่ไม่กระจอกหรือเปล่า โอ้ยไม่พร้อม นี่เนี่ยถ้าไม่ตายโอเค ไอ้เจ้าลูกสมุนกระจอกนี่เองทำไมมันเก่งกว่ามาร์คไรเดอร์ตอนแรกวะ งงมาก โอ้ย คุณมีความแข็งแกร่งพอ ตายละตอนนี้ มานาไม่ได้ ปุ้งปังปังปุ้งปังนี่ combo ชุด นี่ป้องกันอีก นี่ อย่างกันเลเมสเตริโอนักมวยปั้ม แต่แกก็เป็นแค่ลูกกระจอก ในจักรวาลมาร์คไรเดอร์แกเป็นแค่ลูกกระจอกนะไฟ นี่เดี๋ยวฟันยับฟันยับ อุ้ยทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยโดนต่อย ขอบล็อกหน่อย นี่เป่ง นี่ชุดเกาะกระมัง นี่ เรียบร้อยฮะ โอเค ไม่รู้จะไปยังไงกันต่อนะครับแต่คิดว่าน่าสนุกเลยทีเดียวใครที่เป็นแฟนมาร์คไรเดอร์ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันเดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ แน่นอนและเดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาลองเล่นให้ไกลกว่านี้แล้วกันเผื่อว่าจะแปลงเป็นตัวอื่นได้นอกจากดีเคด เอาละครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe YouTube Awake นะครับอัพกันทุกวันวันละคลิป แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ รวมไปถึง add เพื่อนด้วย ไอ้ยะนี่โชว์หน่อย นี่มาร์คไรเดอร์ฟึบอ้าวเฮ้ยพลังหมดโอเคไม่เป็นไรคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับมาร์คไรเดอร์ตัวใหม่แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ